วัสดีครับ อยู่กับผมช่อง MrPaphavin ที เอช กันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่มาช่วยกดติดตามให้ผมจนผมได้ผู้ติดตามมา สามร้อย กว่าคนแล้วนะครับ และวันนี้ผมจะมา รีวิว ห้องสตูดิโอตัวเองนะครับ ผมอยากจะมารีวิวบอกเส้นทางตัวเองว่าตอนที่ตัวเองทำ YouTube ตั้งแต่ต้นนะมันเป็นยังไงบ้าง แล้วมันเหนื่อยแค่ไหน นี่ก็คือนะครับก่อนที่เราจะมาบอกเราขอมารีวิวห้องตัวเองกันก่อนครับ นี่คือห้องตัวเองนะครับ มันเป็นนี่ก็คือห้องของห้องของผมนั่นเองนะครับ หรือห้องตัวเองเนี่ยก็คือห้องของผมจะเป็นแค่ ห้องนอนห้องนอนที่งี่เง่านะครับ ก็ไม่ได้สวยงามอะไรมาก ไม่ได้เหมาะกับ <coughs> ไม่ได้เหมาะกับ YouTube ไม่ได้เหมาะกับพวกสตูดิโอ แล้วก็มีกระดานนี่ครับกระดานกระดานผม กระดานที่เอาไว้ จดคลิปต่างๆ แบบว่าเราจะวางแผนอยากทำคลิปอะไรดี ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้อะไรบ่อยมากนะ แล้วก็ เริ่มมีติดแอร์อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ยังห้องก็ถือว่ายังไม่ได้หรูหราอะไรมาก ยังไม่มีคอม ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นทำ YouTube ตอนนี้นะครับ แล้วก็ ห้องแล้วก็ ผมนั้นไม่มีคอมนะครับ ไม่ไม่มีของไม่มีเครื่องมือไม่มีไมค์ในการตัดต่อนะครับ ผมยังไม่มีตังค์ซื้อแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากเอาเงินจากกระปุกมาซื้อ ไม่ค่อยอยากแคะกระปุกมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถ้าหากกดสร้างรายได้เราจะซื้อเอง น่าจะเริ่มซื้อตอนผ่านกฎแล้วแหละ ก็ไม่มีคอมไม่มีของอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็อยากจะขอโทษแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่ผมยังไม่มีห้องใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ถึงขั้นใช้คอม ตัดต่อเองนะครับ ก็ ขอ จบไปก่อนนะครับ ถ้า พวกคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยผมให้ คลิปผมนั้นเจริญแล้วก็ดังจนผมสามารถผ่านกฎสร้างรายได้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าอยากเห็นผมตอนได้หนึ่งแสนซับก็กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าหนึ่งแสนซับผมอาจจะทำคลิปที่สุดโต่งก็ได้นะครับ ขอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ